สวัสดีค่ะทุกคน
ตอนนี้เรากำลังจะไปไหนคะ
โอ้
เราจะมาที่แม่ฮ่องสอน
ไปแม่ฮ่องสอน
อ๋อ แล้วเราจะไปแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราเจอสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเราจะให้ใครได้ดูบ้าง
ยังไม่รู้ชื่อคนเลย
อ๋อยังไม่รู้ชื่อคนใช่ไหมคือหมายความว่าถ้าใครเข้ามาก็ดูได้เลยใช่ไหม เนี่ยเรากำลังเดินทางจากกาลยาบอกสิลูก อืม บอกสิ
เราเริ่มทากัน
จากอำเภอกาลยา จังหวัดเชียงใหม่แล้วกำลังจะไปที่อำเภอปายแม่ฮ่องสอนอย่างเงี้ยลูก
อำเภอปายที่ไหนอำเภอขุนยวมนู่น
เรา
ไปสิ
ไปแล้วก็ปางมะผ้าเมืองขุนยวม
เออวนหนึ่งรอบไงแต่ว่าที่นี่เนี่ยเราจะต้องไปที่อำเภอปายก่อน แล้วทีเนี้ย เราจะถ้าเกิดเราเจอจุดชมวิวหรือว่าสถานที่ท่องเที่ยวเราก็จะให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ มันเป็นถนนที่แบบทางโค้งเยอะมากเลยนะลูก ประมาณ 1,864 โค้งอ่ะ
โอ้โห
โอ้โหเยอะเนาะ แล้วไอเดียจะไหวไหมคะ
ถ้าเป็นแบบนี้ถ้ามี บ้านแบบนี้หนูไม่เมาเลย
อ๋อถ้ามีบ้านแบบนี้ไม่เมาใช่ไหมคะ แล้วถ้าเมารถคือแบบไหนถึงเมารถ
ถ้าอยู่ป่าเมา
ต้นไม้มีต้นไม้อะไรอย่างนี้เหรออ๋อจะเมารถเหรอ อืม เพราะฉะนั้นให้ทุกคนต้องทำยังไงคะเวลาเดินทางไกล ทำยังไงถึงจะไม่เมารถ
ไม่ต้องดูโทรศัพท์
ทำยังไงถึงจะไม่เมารถคะลูก อ่า ป๊าป๊าเคยสอนยังไง ฮะ ป๊าป๊าบอกว่าต้องเฮฮาตลอดเวลาต้องหัวเราะตลอดเวลาใช่ไหม
ใช่
เวลาเจออะไรแล้วก็ต้องบอกกัน ใช่ไหมคะ
แต่ที่แน่ๆจะมองควันนี่แหละ
โอ้หมอกควันเยอะมากนะครับทุกคน ดูสิครับ โอ้โหหมอกควันเยอะจริงๆช่วงนี้ เมษายน
ควันอะไรก็ไม่รู้
โอเคครับเราเดินทางต่อเลย ถึงไหนแล้วลูก
โอ้โห
ถ้ำปลาเหรอไม่ใช่นี่มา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 นี่ มันคือจุดชมวิวลูก
ไม่ใช่
เนี่ยอ่านว่ายังไงลูกอ่านได้ไหมลองอ่านสิที่เขาเขียนตัวหนังสือเนี่ยไปยืนอยู่ตรงนั้นไป
อ่านไม่ได้
ดอยกิ่วลม ดอยกิ่วลม หันหน้ามาทางนี้สองคนเลยแม่ลูก อ้าว1 2 3แชะ1 2 3แชะเอาอีกหลายหลายท่าหน่อย1 2 3แชะ โอเค ที่นี่
ข้ามไปอยู่ข้างบนนู่น
ฮะ
ข้ามไป
ที่นี่อ่ะ โอเคสวย โค้ง6 8 1 1 2 3แชะ1 2 3แชะ และทีนี่สามพ่อลูก1 2 3แชะ1 2 3แชะโอเค
ยัง อะไรเนี่ย
ไปทางนี้ไปก็ได้
นี่ไง
โอ้นี่ไงเริ่มเห็นแล้วลูก
นู่นทางนู้นยิ่งเยอะลูก
คืออะไรบอกสิ ฮะ
ไปแล้ว
อะไรนะ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้
อธิบายให้หน่อยอธิบายให้ป๊าป๊าฟังหน่อย
เร็วแม่จะถ่ายรูปกับป๊าป๊าให้อ่ะ
โอ้นี่ เยอะมากเยอะมาก มีคนให้อาหารด้วยข้างบน
อันนี้เราต้องไปคืนเขาหรือว่าไง
อ้าวหมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
ใส่ลงไปทีเดียวหมดเลย
เดินโยนไปทีเดียวหมดเลย
โอ้มันไม่กินผักแบบนี้ด้วย ใหญ่ไหมลูก เท่าที่เราไปดูที่วัดจันทร์ไหม
โอ้เอาสิค่ะ
มีพระอยู่ข้างบนนะ
ไม่รู้นี่ให้แม่อยากจะเดิน
ได้ ไหว้พระไหว้พระลูกไหว้พระค่ะ เออนั่นแหละ อยู่ตรงนี้แหละลูก ไม่ขึ้นไปตรงนั้นแม่
อ๋อไม่ใช่
ลงมาที่นี่ เนี่ยมันมีถ้ำอยู่ตรงนี้ เห็นไหมมันเป็นถ้ำอย่างนี้ลูก เอ้าอธิบายสิ โหทุกคน ดูไอเดีย ระวังตกนะ เป็นยังไงสวยไหมลูก มันอยู่ข้างในถ้ำเลยไหม อยากเห็นไม่ใช่เหรอเดี๋ยวว่า อยากเห็นปลาที่อยู่ในถ้ำ นี่มันเป็นอย่างนี้ครับมันอยู่ในถ้ำแบบนี้ครับน้ำมันก็จะไหลลงมาจาก ถ้ำ ใต้ถ้ำนู่น ตัวนี้ใหญ่มากเห็นไหม โอ้มันน่าจะใหญ่สุดเพียงเท่านี้แหละมั้งปลาพวกเนี้ย
มันอยู่แค่นี้
ดูสิใหญ่มากเลยลูก
แค่นี้เหรอ
พอใจหรือยัง ได้มาดูปลาแล้วพอใจหรือยังคะ
ทำไม
อะไรนะ จะให้อีกเหรอ
อาหารหมดแล้วไม่กินคือตรงนี้หมดแล้ว
อันนี้ปลาตัวเล็ก โซนนี้จะเป็นปลาตัวเล็กไม่ค่อยใหญ่
มาดูปลาปลา หนังปลาในท่อที่พ่อบอกว่ามีลูกไม่เห็นมีเลย
นั่นไงลูกมันยังเห็นเยอะแยะนี่ไง
พ่อ
ฮะ
ตอนนั้นที่เรามา
ล้างเร็วๆอย่างนั้นดิ